วันนี้เรากินอะไรกันครับ
กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวอ้าวอันนี้
แต่หนูเอาแคบหมูก่อน
แคบหมูอยู่นี่ครับ
นี่หนูเอาสองห่อ
โอเคได้น้องคุณนี่ของน้องคุณเป็น
อันนี้ของแม่
น้องคุณเป็นเส้นอะไรเส้นหมี่เหลืองลูกชิ้น
หมดแล้ว
อ่ะ เราทำดีๆวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
เอ๊ะ
น่ากินด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือนี่นะคะเดี๋ยวเรามากินกันว่า
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
แกะยากจัง
มีแคบหมูด้วยใช่ไหมใส่น้ำตาลหน่อยนะ
น่าหนูใส่เลย
ใส่เองไหม
ใส่ เอามา
ได้แล้วคร
ขอบัคุณครับ
บ นี่แล้วก็มีน้ำหวานมีน้ำอะไรน้ำลำไยน้ำโอเลี้ยง ใส่น้อยๆลูกใส่น้อยๆแบ่งให้แม่หน่อยแบ่งให้แม่หน่อย
ไหนนะโอเลี้ยงโอเลี้ยงของหนู
กินได้หมดแหละ บอกว่าชื่นใจมาก
กินแล้วนอนไม่หลับ
ลำไย
ปิดแล้ว ปิดฝา
มีเนื้อลำไยด้วยนะคะ ชื่นใจมาก
โอ้ยฝาหล่น ขอกินโอเลี้ยงหน่อยเย็นเปล่า
ไม่นี่คือลำไยอะ
เอ้าจังเลย
กินได้เหมือนกันลูกกินได้เหมือนกัน
โอเลี้ยงโอเลี้ยงอยู่นี่
ไม่อยากให้กินโอเลี้ยงมากนะ
โอ้
หนูโตแล้วหนูกินได้
ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
ทำไมล่ะ
นิดหน่อยโอเค
พอแล้ว
โอเลี้ยงรสชาติจะเหมือน
เหมือนอะไร
แบบไม่ใช่กาแฟ
นี่วันนี้เราออกนอกพื้นที่กิน
แม่คะไปแกะแคบหมูให้หนูเหรอเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว ได้รอแป๊บหนึ่ง ความวุ่นวายก็จะบังเกิดเมื่อเวลากิน ไหนแกะแคบหมู
นี่
นี่เรามีแคบหมูกรอบๆด้วยนะคะ
หนูใส่น้ำตาลไปแล้วนะ
คนก่อนคนให้ทั่วนะคะ
เสร็จแล้ว
ความวุ่นวายจะมาเกิดละ
เราแกะไม่ออกเราก็เลยใช้ปากแกะ นี้ น้องคุณกินเลยนี่นะคะมีแคบหมูกรอบๆ
โอ้ เราขอกินก่อน
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เหลืองลูกชิ้นอร่อยไหมคุณกำลังกินแคบหมูเอาคุณกินก๋วยเตี๋ยวด้วย ของแม่ก็จะเป็นนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็อร่อยนะ
น่ากินมากน้องครับอร่อยไหมครับ นี่ อร่อยมากนี่เราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะบรรยากาศน่านั่งมากนะคะ ที่จอดรถด้วย นี่ข้างหลัง
อุ้ย
โอเคไหมกินดีๆอร่อยมาก ของคุณใส่ นี่ใส่แคบหมูไปแล้วฟินไหมอร่อยไหม สุดยอดไหมทำไงกดไลค์ทำไงยอดมากก๋วยเตี๋ยวตรงนี้อยู่ตรงไหน เอาอ่างทองก๋วยเตี๋ยวร้านป้าต้อยใช่ป่ะ
ผัดเตี๋ยว
เออ นะคะ เตี๋ยวเรือโบราณมีเรือด้วยนะคะนี่ มีเรือโบราณด้วย น้องท็อปกินก่อนนะ นะคะ ข้าว
อร่อยดี
อร่อยไหม เฮ้ยแล้วทำไมช้อนแม่ไม่มีล่ะ
แม่ ไม่รู้มันมีแค่อันเดียว
ง่าย
ขอช้อนนี่ค่ะอ๋อเดี๋ยวแม่เอาได้
ไม่ฟังดี อร่อย
วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวแบบฟินๆ โอ้ยไม่มีใบโหระพาแต่ต้องขโมย
เฮ้ย
ไม่ใช่ขโมย ขอสลับเปลี่ยน
แม่คะถ้าไม่กินก๋วยเตี๋ยว แม่ถ้าไม่กินก๋วยเตี๋ยวเราขอกินน้ำเป๊ปซี่ได้ไหม
คราวหน้านะวันนี้เรากินแล้วก็มีผักสดด้วยนะคะ
เอ๊ะ น้ำ นั้น น้ำโอเลี้ยง
ไม่กินกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเราไม่กินน้ำเยอะนะอ่ะ เร็ว
โอเลี้ยงกินเข้าไปได้หรือหนูกินก่อนดีกว่าค่อยเล่น
แม่
โอเค นี่น้ำลำไยก็มีอ่ะ
ถ้ากินอันนี้เสร็จหนูขอกินโอเลี้ยง
เอากินข้าว เราก็ใส่
อะไร
ผักสดลงไปมีถั่วงอกด้วย
หนูใส่แคบหมูด้วย